กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อพบพ้อกับซองชะนีป่าคือเก่าท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศยามสวยๆสวยกับเที่ยงๆนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้เขาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ช่างกินเนาะน้องนัดเป็นคนลงมือเองเลย น้องนัดมื้อนี้มีหยังแหน่เจ้า
โอ้อันนี้คือเห็ดให้ช่างนะเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดให้ช่างเรียบร้อยแล้ว
แม่
อ๋อใช้เฮ็ดให้ช่างนะ มีอะไรกินบ้างป้า อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่เฮ้ย
อันนี้นะแกงไก่ แต่ว่าเพิ่มมาพริกลาย
แกงเป็ด
แกงเป็ดลืมไป
โอ้มันสิบ่เผ็ดบ่นี่ หึ
บ่เผ็ดดอก
บ่แม่นอบเป็ด อันนี้แหละเขาเอิ้นอบเอา ฮะ เบิ่งซิมก่อน เฮ้ยผ่านมาชม ครับครับ น่าคือลวกสลายนะคะ ทั้งหนัดเพิ่นคือหนาขาวแท้เนาะ ต้องใส่สิมีความหักบ่จ๊ะ
สบายดีพี่น้อง โหแป้งมากเบิดกระป๋องหนึ่ง เอามันออกหลอกมันวอกไปเลย
ผูแป้งเบิดกระป๋องหนึ่งเพิ่นว่า <laughs> ให้หนาวอกไปเลยใช่ไหม
สบายวอกไปหนา
ปกติกับแค้นก็คือสิกระป๋องหนึ่งคือกันเนาะขนาดวอก
<laughs> แก๊สนี่ก็ใส่น้ำ
แค้นนี่กระป๋องหนึ่งมันบ่
ใส่แล้ว
คนละครึ่งบ่หนากับอันหนากับแคน
เดี๋ยวเซียนเฮาเว้าหยอกว่าสิเป็นอลีเนาะ
<laughs>
ก็โอ้ยบัดทาอยู่แป้งก็เล็กน้อยพี่น้อง
แม่นตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเผอท่านผู้ชม
ส่วนแค้นนี่ก็บ่ได้ทาดอก อันนี้คือเฮ็ดกินเอง
เพิ่นสิลวกกินเผอ
ไว้ซะก่อนเพราะว่าสั่งเพิ่นยังบอก
ใกล้สิเที่ยงแล้วแหละอีกจักหน่อยเพิ่นก็ได้คือสิกินแล้ว
โอ้ยเสียดายผักหาบ่มีเนาะ
ว้า แม่น ผักบง
อืม บ่มี
อันลวกให้เฮานะเฮาเอาข้าวเปียกเด้อ
เปียกบ่
แม่นเฮาเอาข้าวเปียกเฮาบ่เอาเผอ
ได้ นี่
ข้าวเปียกก็ยังเหลือส่ำนั้นแหละ
เฮ็ดกินเองแล้วก็ลวกกินเองพี่น้อง
แม่น
น้ำซุปเฮาก็บ่ได้มีอิหยังมากมาย แต่กระดูกหมูแล้วก็ นี่พี่น้องใส่
เอ้ย
<laughs> กระดูกหมูอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ได้ใส่ลูกตรงลูกซีนเลือดอิหยังเลย
คันว่าอันข้าวเปียกมันหน่อยก็เอาเส้นเพอใส่หน่อยนึง
พอมันเบิดแล้ว
เอาใส่หน่อยนึงบ่เอาใส่หลาย เฮาไปซื้อกินกับน้องนัดอันนี้ก็ถ้วยหนึ่ง15,000เด้อ
แม่น
อันนี้เฮาเฮ็ดเฮาลวกกินเอง มีแต่ต้มกระดูกแล้วก็ เอาเพอมาสำเร็จแหละ ลูกชิ้นกับบ่มีแม่นบ่น้องนัด
ลวกใส่ปรุงเอาพี่น้อง ลูกชิ้นเบิด
ลูกชิ้นกับบ่มีท่านผู้ชมเฮากินแบบนี้แหละ กินบ่ได้นิ่นว่ารสชาติมันแซ่บบ่เฮากินเพื่อแบบว่าความมันอิ่ม
แม่น
มันอิ่มแล้วมันหายอยากประมาณนี้
แต่ปรุงก็แซ่บอยู่แต่ว่าเครื่องบ่ครบซื่อๆ
แม่น คือแบบมีบ่มีลูกชิ้นซื่อๆเนาะ
แม่น
บ่มีลูกชิ้นบ่มีผักประมาณนี้นะท่านผู้ชม ที่จริงอ่ะกระดูกมันกะโห
เอาสิเอาให้มันเดือดๆกันเนาะ
น้ำซุปกระดูกเป็นอะไรเฮ้ย
เอาอุ่นๆซะก่อน
แล้วอุ่นกันก่อนก็ได้
เดี๋ยวเราลวกเสร็จแล้วก็จะมาข้างพี่น้อง
เอาเต็งว่าสิอันนึกมันเห็นบ่มัน บ่เห็นมัน นี่ เบิ่งเฮาสิอัน จักโมงเลย ตอนนี้บรรยากาศแดดแดดท่านผู้ชมมื้อนี้สิฮอดเที่ยงแล้ว สิได้ให้สร้างเพิ่นล้างมือแล้ว สร้างเอ้ย เตรียมโตเด้อ กินข้าว เอิ้นเพิ่นกินข้าว
จังสิแซ่บ
โอ้น้องน่าจะกินฮ้อนๆ
จังสิได้ลวกคอคักๆ
แม่น
กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายพี่น้อง เพราะว่าถ้าแม่สบายดี
มี3 ถ้วยบ่
เพราะว่าถ้าแม่สบายดีก็ไม่ได้เดือดร้อนเนาะ
เท่าแม่กะอาการเท่าแม่กะไข้แล้วท่านผู้ชม เพิ่นถือยาตัวที่เฮาไปเอาน้ำลังหั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย
ที่เฮาเว้าออกไปนะก็คืออยากให้ FC ที่แบบว่าเพิ่นบ่หวังดีนั่นหยุดๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ <coughs> สิมาเว้าใส่ไผดอก แค่อยากให้หยุดเว้าหยุดบ่โน่แค่นั้นแล้ว แต่สำหรับเฮากินข้าวแซ่บนอนหลับพักดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีอิหยังค้างคาใจแค่เว้าให้ FC หยุดซื่อๆเนาะหยุดดราม่าหยุดเว้าเรื่องเก่าๆเฮาบ่อยากฟังนะมันเรื่องเก่าคือถิ่มไปหั้นนะพี่น้อง
แม่น
ที่ไอ้หยังที่มันเป็นอดีตก็คิดถิ่มไปเฮาก็ต้องเดินหน้าต่อไปมันบ่ชีวิตเฮาบ่แม่นสิเอาอันแต่เรื่องเก่าๆมาแบบ
แม่
ดึงใจเฮาแบบให้มัน สั่งหั้นนะโอ๊ยเฮาบ่ได้อิหยังดอก
ให้มันเคแม่นบ่
เฮาแค่อยากให้หยุดเว้า คันอยากเว้าก็ไปเว้าอยู่ช่องอื่นแต่อย่ามาเว้าอยู่ช่องเฮาคันคือบ่มักเฮาก็บ่ต้องเบิ่งช่องเฮาก็ได้คันคนที่บ่มักเฮาหั้นนะ
แม่น แม่น
เฮาก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยังดอก แค่บ่อยากได้ยินในช่องตัวเองแล้วก็บ่อยากให้มีคอมเมนต์ที่แบบ เก่าๆในช่องเจ้าของว่าซั่นซะ
หลบๆเนาะบ่อยากให้มีคอมเมนต์หลบๆอยากให้มีบวก
แม่นผู้ใดให้กำลังใจน้องหน่อยก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
อยากให้มีบวกบ้างเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ ขอให้เข้าใจเฮาในจุดนี้เนาะพี่น้อง จุดที่เดิมๆเฮาก็บ่อยากอยู่เฮาอยากอยู่จุดใหม่แล้วก็จุดที่ว่าก้าวหน้าต่อไปเนาะ
แม่น
ไผเสียกมาอยู่จุดเดิมๆจุดเก่าๆบ่มีไผอยากอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เข้ามาจุดเก่าๆจุดแบบ สนุกสบายเนาะก็อยากอยู่อยู่แต่ว่าจุดที่แบบ เฮ็ดให้เฮาแบบจิตใจเฮาแบบหลบๆเนี่ยเฮาบ่อยากอยู่ดอกแม่น
บั่นทอน
อัน เฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้ดีเนาะแต่คนที่เว้าใส่เฮาน่ะดีส่ำใดแค่นั้นแหละ
แม่น
ให้เบิ่งเจ้าของก่อนก่อนสิมาเว้าใส่คนอื่น
แม่น แม่น
เฮาสำหรับเฮาเฮาก็บ่ได้ดีคือเห็นนั่นแหละ เฮาก็บ่ได้ดีบ่ได้ดีเหนือไผเนาะแต่แค่เฮาบ่อยากให้มีคอมเมนต์ที่ว่าบ่ดีมาเว้าใส่เฮาอะนะ
แม่น คนดีก็เว้าบ่ดีก็เว้าคน
แม่นแบบว่าคนที่เขาเจ้าบ่มักเฮาอะซะ
อืม
ทั้งเฮาสิเฮ็ดดีเฮ็ดหยังก็ บ่มักเฮ็ดได้ไง บ่มักก็คือบ่มักอันนี้เฮาเข้าใจเนาะ
ก็อย่าเขาเจ้า
แต่ขออย่าเอาคอมเมนต์ที่บ่ดีมาเว้าในช่องเฮาก็พอบ่มักเฮาก็บ่เบิ่งก็ได้เฮาก็บ่ได้ว่าหยัง เฮาแบบ
แม่น
เฮามักคนที่แบบว่า ที่สนับสนุนเฮา
แยกแยะ
ที่ให้กำลังใจเฮาอันนั้นเฮาขอบพระคุณหลายๆเนาะแล้วก็เฮาก็ภูมิใจที่มีกันแบบ กำลังใจดีๆเนาะจาก FC ที่หวังดีเนาะ
แม่น
ขอบพระคุณหลายๆ คนเก่าหรือคนใหม่หรือคนใดที่ว่าคอมเมนต์เข้ามาเฮาฮู้เบิดแหละเพราะว่าเฮาอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ
แม่น
คือ FC เพิ่นว่าอันคนใดที่แบบ เว้าบ่ดีก็บล็อกไป ก็แม่นพี่น้อง คนใดบ่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยบล็อกไปเรียบร้อย
แม่น <laughs> บ่ได้เกิดดอกเนาะ
คือจะไปเกิดอยู่ช่องอื่น
<laughs>
แต่ขอบ่ให้อันหลบๆมาเกิดอยู่ช่องเฮาก็พอ มาแบบบาดนี้สิกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยเส้นมันสิแข็งบ่แหละ
แม่นเฮาก็ขอบคุณ FC เด้อที่คอยให้กำลังใจ
ขอบคุณหลายๆ
ครอบครัวแม่ใหญ่จื้นโดยมาตลอดก็ขอขอบคุณหลายๆ
ที่เพิ่นหวังดีเนาะแล้วก็เข้าใจเฮาขอบพระคุณหลายๆเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คนหวังดีก็หลายท่านผู้ชม
แม่น
ขอบคุณหลายๆ
ที่เฮาเว้าไปน่ะคือบ่อยากให้มีคอมเมนต์เก่าๆเรื่องเก่าๆมา พูดมาเกิดอีกอะไรพี่น้องเอ้ย
เอาเพิ่นมาเกิด <laughs>
บ่อยากให้มันมาเกิดอีกเนาะคอมเมนต์เก่าๆแบบบ่ดีบ่ดีหั้นนะ
เอาน้องนัดเอาหอกกระดูกไปแหนบ่
อยากมีแต่ดีๆโอ้ยเสียไปเห็นได้นี่
อืม
แห่นกระดูก ไม่ใส่สุนัขเนาะ มันจะมี
แต่เขาเอิ้นว่าหมาจริงๆ
กิกกี้เด้ พวน คือเฮาเว้าความจริงออกไปเนาะก็คือว่าเฮาบ่อยากให้มาอยู่ในช่องเฮาแหละ บางคนก็ว่าปากดีปากมา คันว่าเฮาเว้าเรื่องจริงเนาะ
รับบ่ได้
คันว่าเฮาเว้าเรื่องจริงแบบว่าเฮาปากดีปากมาก็ยอมรับพี่น้องเอ้ยเว้าเรื่องจริงออกไปบัดคนที่เว้าแต่เฮาเด้ซะ คือสิปากดีเนาะ
บ่
ปากสวรรค์ค่ะ
แบบเพิ่นมักแบบว่าแบบเพิ่นมักแบบตอแหลแหน่จักหน่อยหั้นนะ
เฮาบัดตรงๆเนาะ
คนตรงอ่ะส่วนมากบ่มีคนมักดอกคนตรง
แม่นมีแต่คนเกลียดคนสร้างเฮาฮู้อยู่แต่เฮาบ่มักที่มาตอแหลนะ
แม่น เฮาบัดบ่มักเด้
อันยังที่เฮาบ่มักคือเฮาตรงไปโลด
แม่น เว้าตรงๆน่ะดีมีหยังก็เว้าตรงๆโลด
คนที่ว่า
บ่ต้องมาแกล้งสองหน้าหลอกกัน
สองเสียงบ่มัก
อันนี้เว้าเพื่อนน้องนัดเด้อท่านผู้ชม
ตรงอยู่แล้วอันนี้นะตรงจนคนสร้างเบิดหั่น <laughs> กิกกี้มาได้กิกกี้ไปปรุงออกไปบัดนี้
มา อ้าวตอนนี้กำลังลุย ตอนนี้กำลังมากินข้าวท่านผู้ชมเลย
สวัสดีป่าลุง ตอนนี้มากินแล้วพี่น้องเอ้ย
มากินแล้วพ่อใหญ่จ่อยก็สดใสสดใสวสัตว์เลย เนี่ยวางนี้ดีกว่า นี่ เป็นไงน้องนัดแซ่บบ่ ใหญ่จื้นเพิ่นไปใส่เนาะ
ไม่จืดกันยัง
นี่ท่านผู้ชม มาเด้อยายจืดมาเด้อหามาให้แม่ยายจืดกินน้ำท่านผู้ชมมากินน้ำกัน พ่อใหญ่จ่อยก็กินขนมนำ
เราบอกในทางเหือนนะบอก
เบิดละได้ยังเลยสำเร็จเลย ตอนนี้ห้องน้ำ เลยทางในเพิ่นก็สาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสาบแล้ว ยังแต่เทพื้นท่านผู้ชม นี่สาบแล้วเป็นที่เรียบร้อย อันนี้จะเป็นด้านห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็คืออยู่ในโตเลยท่านผู้ชม นี่ ห้องน้ำห้องบักใหญ่สำห้องคนนอนเลยห้องน้ำ มียายจื้นเพิ่นเอาห้องเดียวค่ะ อันนี้เพิ่นก็ก่อเทคานแล้วเพิ่นก็ยาท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ก่อสุด ทางด้านนี้เขาก็ปล่อยโล่งเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เพิ่นจะสิเทพื้นให้เลยเนาะท่านผู้ชม เอาละคลิปนี้เขาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่ายเด้อท่านผู้ชม พบกันคลิปต่อไปเนาะกล่าวคำว่าสบายดี